ซูมเข้ามาเลย เดี๋ยวก็ซูมเข้าใกล้มา เดี๋ยวแนะนำหื้อต้านพระครูสิ คนหลังนี่นี่ มันบอกกล้อง
เดี๋ยวก็มาตาม
ครับ สองตั๋ว
กลมๆ นี่
สองตั๋ว 98 89 ขนาด แจกขน
แจกเลย ใผได้เจอกี่อัน คนนั้นก็ได้
เปิดโจกเปิดลาภแหละ
เจ้า
สุขภาพ
เอา ไอ้ผมได้แปด <laughs> ผมได้แปดอะทุกคน เออ
ตั้
งตั๋ว เดี๋ยวนี้เนี่ย เดี๋ยวรอแล้วเนี่ย
ตั้งแล้วก็เอามาหยอด หยอดบาตร
ลองแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเอาเหรียญให้ เก็บเหรียญมาหมด
เอาจ้า
นี่เปิดเก่งนี่
ครับ วัวยังอยู่เลยของน้อง
นี่เห็น
ลองห้อยแย้มสองข้าง
กว่าก็ได้นะ
ขอหื้อปรากฏหื้อหัน โอ้ จ้า ก็จะมากับมาจูพระพุทธศาสนาเนี่ย บ่ได้เอาไปไหน สา
ธุ ถ้าหันมันเดียวกั๋นกู้คนเลย
ใส่เลยครับ
ไว้เลย
ตั้งเตี้ย เอา ลูบ ยายบ่ต้องลูบบนมันเตี้ย ยาย
เอาละครับ ลุกแล้ว
ลูบ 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 พอ ขอหื้อหันขึ้นมาชัดๆ ต๋าใผต๋ามันพอเอา
อาจจะหื้อปอกับสาม ห้า หก
89 89 เดี๋ยวว่าจะ 89 89 ได้เลยว่า 089 ก็
เชื้อพร้อมด้วยวงศาคณาญาติและญาติพี่น้อง ถ้าลงที่ได้ทำบุญให้กับวัด
ที่มันถ่ายมานะ
เป็นพุทธศาสนาต่อไป สาธุ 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 นะครับ นี่ผมจะออกวงกว้างเลยเนี่ย สามชั้น อันนี้ด้วยผมขอเนี่ยนะ ถ้าไปหัน หันด้วยผมเนี่ย
วงกลมเนี่ยเป๋นศูนย์น่ะ 033 อ่ะ เออ 033 อ่ะ เปิ้นบอกกั๋นแล้วน่ะ เป๋นศูนย์น่ะ แป้งใส่สามเตี้ยเป๋นสามอ่ะ มึงเหรอ ผมหัน 241 อ่ะ แดงๆ อ่ะ
มานี่
241 อ่ะ
ได้ก่อ
อ๋อ ใผหันเลขหยังวะ อ่ะ ตีเป็นเลขออกมาเหรอ แดงๆ นะ หันเลขนะ เออ เอาเจ้าไผเจ้ากันอ่ะ ยายหัน 342 เหรอ ผมหัน 241 เออ
ไป ก็จะหันแสบตา
เออ
ลองเสียงหมด
เก่านั่นนะ
นี่นะครับ มัน
อ๋อ
มันจะอยู่
อันไม่ถูกไปอ่ะ เดี๋ยวจะโผล่มา ตอนนี้มาหันเดียว
เออ ผมหันแล้ว 241 ยายหัน 342 ผมเลขไหนเมื่อเราจะจบ สะเก็ดดำๆ
ซ้อนกั๋นได้นะ
ครับ เลขซ้อนนะ 8 ก็ได้
9 8 9 ก็ได้เนาะ
สองตั๋วซ้อนกั๋นนะ
สองตั๋ว
กลมๆ นี่
สองตั๋ว 9 8 8 9